สวัสดีครับ ผม IBoss TaluyGame นะครับ จากช่อง IBoss นะครับ วันนี้เราก็ได้มีการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ 2-2 นั่นเองครับ เป็นการ2ปะทะ2นะครับ รับทั้งหมด 32 คนหรือ 16 ทีมนั่นเองครับ ก็ในการกดในการสมัครก็ง่ายๆครับ ก็ขอข้อมูลEX เลข number ครับ แล้วก็ ชื่อตัวละครที่จะลงแข่งครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ส่งมานะครับ ให้ผมทางเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้ลงทางเพจ และท่านก็สามารถ ใครจะสมัครก็สามารถมาสมัครทางเพจได้เลย วันแข่งขันนะครับ 24 เมษายนก็จะแข่งรอบทั้งหมด 16 ทีม ให้เหลือ 8 ทีมครับ แล้วก็ วันที่ 26 ครับ ก็จะแข่งรอบ 8 ทีมจนแล้วก็รอบ 4 ทีมครับ แล้วจนถึงรอบชิงเลย ก็คือจะจบภายในวันที่ 26 เลยครับ วันที่มีการถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 26 นะครับ stream ผ่านช่อง YouTube ช่อง IBoss TaluyGame นี่แหละครับ แล้วก็ช่วงเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่ง แต่ผมก็อาจจะต้องขึ้นไลฟ์ก่อนสัก 5-6 โมงประมาณนั้นครับ ในการแข่งขันนะครับ ท่านต้องมาก่อน 1 ทุ่ม มาอย่างน้อยก็คือต้องก่อน เพราะว่าเราจะเริ่มแข่งกันพร้อมกันนะครับ สมมติรอบแรกใช่ไหม แข่งทั้งหมด 16 ทีม เราต้องมากันให้หมด อย่างน้อย 16 ทีมเนี่ยต้องมากันก่อน สักทุ่มหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องเริ่มแข่งกันแล้วทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มาช้า 10 ถึง 15 นาทีก็แล้วแต่บางคู่ถ้าเขายินยอมหรือยอมได้ แต่ถ้าบางคู่ถ้าแบบเกินเหตุแล้วแบบ 10 กว่านาที 15 กว่านาทียังไม่มาอย่างเงี้ย ปรับแพ้ทันทีครับ จะให้อีกคู่หนึ่งชนะฟรีๆไปเลย แล้วก็ใน กติกาการแข่งขันนะครับ ก็คือเราจะแข่งกันห้อง GM ทุกอย่างจะเท่าเทียมกันหมดครับ อาชีพจะห้ามซ้ำกันอย่างเช่นซูโม่กับซูโม่ครับฮับกิโดกับฮับกิโดอันเนี้ยคือห้ามครับ แต่ถ้าจะเป็นสาย เป็นสายเหมือนกันได้นะ อย่างเช่น สาย street กับ street อะไรแบบเนี้ยได้ครับ รัดกับรัดได้ สายพิเศษกับสายพิเศษได้ครับ แต่ถ้าอาชีพจะไม่ได้ครับ ก็แล้วก็นะครับ แข่งจบก็อย่าลืมถ่ายรูปผลแพ้ชนะมาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามใช้โปรแกรมช่วย ถ้าตรวจสอบก็คือเจอแบนทันทีนั่นเองครับ พิมพ์บัฟได้ครับ แต่อย่ารุนแรงเกินแบบ อย่างเช่นแบบไปเล่นเกมอื่นไปมึงอะอะไรเงี้ย โง่เกินเล่นได้แค่นี้หรอแบบ feel แบบ เหยียดแล้วก็บูลลี่ฝั่งตรงข้ามอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าพิมพ์ได้ก็แบบ อีไม่โดนอะไรเชิงแบบขำๆอะเอ้ยอีไม่โดนเลยว่ะ จุดๆๆพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยตามภาษาอันเนี้ยมันก็ยังพออะลุ่มอล่วยได้ครับ แต่ถ้าบางอย่างคือมันหนักเกินไปก็ ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็คือแบนทันทีเอ้ยไม่ได้แบนนะครับ ปรับแพ้ทันทีครับ แข่งขันแบบรอบ 16 ทีม ก็ รอบ 16 ทีมกับ 8 ทีมนะครับ เราจะแข่ง ชนะให้ได้ 2 ใน 3 ครับ ส่วนรอบ 4 ทีมจนถึงรอบชิงนะครับ ก็ต้องชนะ3 ใน 5 นั่นเองครับ โหมด Deathmatch ครับ แล้วก็แผนที่ก็คือ อันนี้ผมมองว่าไม่รู้ว่าใครเคยทำหรือยัง แผนที่ผมอยากให้เป็นสุ่มห้องการแข่งขัน มันจะได้เป็นงานเซอร์ไพรส์ด้วยการ สุ่มห้องการแข่งขัน เพราะว่า ถ้าบางคนอาจจะเก่งด่านนี้ซูโม่อาจจะเลือกมาเลยอ้าวพอรู้ว่าเป็นด่านแคบนั้นกูเลือกซูโม่มา 2 ตัวเลยเอ้ยนั้นกูเลือกแบบ feel แบบเลือกซูโม่กับจูโดมาเลยอะไรแบบนั้น ก็จะสบายไปหน่อยเพราะว่าด่านมันแคบก็ลงดีเข้าสแปมเข้ากำแพงอะไรเงี้ย ซึ่งหรือว่าด่านกว้างก็เลือกซิดมาดิซิดอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่าแบบนั้นนะผมมองว่าเรื่องสายมันอาจจะสำคัญด้วย ถ้าแบบเนี้ยมันจะได้วัดกันเลย ในเรื่องของการสุ่มห้องไปเลยแฟร์ดีครับ บางคนอาจจะเก่งด่านสายฟ้า ผมว่าคนเก่งด่านสายฟ้าค่อนข้างจะเยอะ หรือบางคนอาจจะแบบแพ้ทาง อะไรแบบเนี้ยมันจะได้แบบมีผลหน่อยตรงเนี้ย จะได้แบบอย่างน้อยก็คือแฟร์ในเรื่องของการสุ่มห้องการแข่งขันนั่นเองครับ ที่ 1 เงินรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมไอเทมตามรูปนะครับ ที่ 2 เงิน 1,500 พร้อมไอเทมตามรูปครับ ที่ 3 เงิน 500 พร้อมไอเทมตามรูปครับ และที่ 4 ถึงที่ 8 นะครับ รางวัลชมเชยนั่นเองครับผม ก็ในส่วนถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะลองสมัครดู อยากจะลองแข่งขันหาประสบการณ์ ก็ลองสมัครที่แฟนเพจผมได้เลยครับ สามารถทักมา แต่ถ้าคนเต็มเมื่อไหร่ผมจะบอกทันทีในโพสต์นะครับ ผมจะโพสต์จะเป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับแชร์คลิปนี้แหละ แล้วผมก็จะบอกทันทีว่าคนเต็มแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้ายังมีคนอยู่ผมก็จะบอกอยู่ว่าเปิดรับกี่ทีมยังเหลือกี่ทีมอะไรเงี้ย ท่านก็สามารถเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ ในส่วนถ้าใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ เปิดรับวันสมัครแค่วันเดียววันที่ 23 ครับ และเริ่มแข่งจริงวันที่ 24 ในส่วนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาร่วมสนุกทัวร์นาเมนต์นี้กันเยอะๆนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ของผมทัวร์แรกนั่นเองครับ บ๊ายบายครับผม